พากันนั่งเฮ็ดอีหยัง
พ่อใหญ่เพิ่นแล้วเว้าดูเสียงบุหรี่ไฟฟ้าแล้วจะบาดกันนะยินยินแว่วๆนะผู้ใดพวกเว้า
เด้ เขาก็สูบอยู่แต่ว่าไปใส่ทีนี้เลยเนี่ยเก็บไปเก็บไม้เนี่ยหลงไปเลยเนี่ยเพราะยังได้เสียงข่อยเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ข่อยพ่อข่อยดึกทิมหมดแล้วว่าเสียงเหรอ
<laughs> ไปหาสูบแนวมาเลี้ยงหลายตัวบ่รู้จักติ
เจ้านี่ก็ได้
บุหรี่
จักสูบทั้งเขาเนี่ย
ไฟฟ้าเออ
เป็นผู้ดีแล้วเจ้าก็แบบผู้ดีแล้วมันพากินเนี่ยตั้งแต่ข่อยยุ่งสิก็ทนใจลำบากอยู่กับหมู่เจ้าไปซื้อได้แบบเล่าๆเนี่ย ธรรมดาข่อยบ่ได้มามักอยู่จังซี่เลยข่อยสยามพารากอนอีหยังไปสยาม
เขามาแล้วมันบ่
พันทับไปสั่น
ตกใส่จานก็ได้กิน
พันพันทิพย์
ว่า แคนน่ะเป่าแน่นะเป่าแน่นะแคน
แล้วก็แค่นี้แค่นี้พอ
บ่ได้ไลฟ์สดหรอกถ่ายธรรมดานี่แหละ มานั่งอยู่เถียงนาฟังหมอฟังหมอแคน ธรรมดาหมอแคนน่ะมือกำเต้า ปาก มือกำเต้าแอวเด้าปากดูดต่อเพิ่นว่า โอ้ยกูละคิดฮอดบ้านเฮียนซานอีบ้านอีพ่ออีแม่แท้นอแท้นอ
หนุ่มเนี่ยเน้นเน้นเว้าเรื่อง เรื่องวง นำกับ บ่ เรื่องวงตอนนี้เฮ็ดวงสามารถติดต่อจ้าง
อย่าต่วยเด้ออย่าต่วยเด้อ
ไปคือไปเต็มวง
วงได้เจ้าอย่าต่วย
ไปเดียวได้บ่แล้วแต่กรณีแล้วแต่
ตักตืมเลยตักตืมเลย ได้ตักตักตืมก่อนตัก
ถ้วยใหญ่โลด
แล้วก็
จุดจุดจุด จุดแล้วมาลดจุดจึง
กินหอบุญไฟครับ เนี่ยขี้ตม โอ้บรรยากาศบ่เป็นบ้านอย่างของเขา บ่เป็นอยู่บ้าน
ทั้งช้อนทั้งตะเกียบอะไรพวกนี้หาดูนะ
มือกูก็งอกงอกแงกแงกหากินหัวแม่น
โอ้ยนี่ล่ะอลังการ
เปื่อยแล้ว บ่เปื่อยปานใด
จะซ้ำกบธรรมชาติแล้วเนาะปล่อยมันตามธรรมชาติ
มันสิเรื่อง ธรรมชาติ
ลองไปห้อย
ปิ้วปิดปิ้วปิดปิ้วปิด
เอ้า ยังมีอย่างอยู่
ยังมียางอยู่ เป็นไร ลวกซะไม่น่าคัน คันคันต้องลวก ทุกแค่มันจะประกอบมันจะประหวาน ต้องลวกซะหน่อยคือก็ตำบักหุ่ง
ปากโป้เลยเห็นบ่ ในคลิปติ๊กต็อกเป่าแสกนะ
เดี๋ยวมันเป่าตั้งแต่เป่าแสกนะ
อันนี้ฟังเสียงแคนเสียงพิณ
ไข่กับ
บางคนเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นก็ต้องคิดฮอดบ้าน
มันยิ่ง
คิดฮอดซอง ตอนนี้ก็ทุ่งนากรุงเทพครับพี่น้อง เถียงนาน้อยของ
หอยจุ๊บ
เหลียเฟียกับพ่อใหญ่อุบลซั่นดอกว่า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเด้อเด้อพี่น้อง